อ่า ขี้สบายจริงๆปวดขี้มาโคตรนานเลยหาได้ขี้อ้อรู้สึกฟินจริงๆอ้ออ้อเอออะไรแทงตูดกูเนี่ยโอ้ยเจ็บตูดจริงๆอ้อ อ้อเจ็บตากี่อ้อ อ่า ลมดีกว่าอ่ะ โอ้ยเหี้ยตัวที่แทงตูดกูแม่งคือสกิดี้โอ้ดูสิเชี่ยสกิดี้ไอ้เหี้ยพูดหนวกหูใช่ไหมโอ้ยพูดภาษาอะไรนี้มึงพูดจะสกิดี้น่ารำคาญจริง เรียกเพื่อนมาเอาจัดการมันเลยดีกว่าไหมเนี่ยเออว่ะเรียกเพื่อนดีกว่าเฮ้ย เพื่อน มากำจัดมันหน่อยมันมีสกิดี้โผล่มาในโถขี้กูยังขี้สบายตูดอยู่เลยมันมาเสย ครับเพื่อนอีกนิดหน่อยผมจะไปกำจัดให้แป๊บนึงขอเอาอาวุธแป๊บ ขอไปโดแป๊บนึงนะ ตอนนี้ เพื่อน นายต้องกำจัดตัวนั้นนะสกิดี้ ไอ้เหี้ยสกิดี้พูดเยอะสมัยใช่ฉันต้องกำจัดมันมันหนวกหูมาก อ่าไม่พูดว่าจะหายเลยโอ้ยได้สาระมากกำจัดมันดีกว่าไหมเนี่ย เอ้ย ลองมึงไม่หยุดพูดก็ กูจะยิงมึงจนไหม้เลยนะรู้หรือเปล่า ลองมึงไม่ยอมดีๆ พูดอีกแล้ว เอ้ยกำจัดมันเลยดีกว่าไหมเนี่ย ใส่เราต้องกำจัดมันแล้วไม่ โอ้ยพูดมากสิหายน่ารำคาญโอ้ย ฉันต้องกำจัดนายอย่าโดนตัวเองพอ ไอ้ตายซะมึงตายซะ นายอย่าพูดอีกแล้วไม่ทำไมมันอึดจังเลยเนี่ยเดี๋ยวฉันสงสัยข้อหนึ่งนะ เออว่ะใช่ ลองเราเผาไฟแล้วมันจะเกิดอะไรไหมใช่ชิบหายแล้วไงเราเผาไฟแล้วด้านหลังเรามันมีระเบิดนะ ฮะอะไรนะ ด้านหลังเรามีระเบิดตอนไหนนะ ที่แค่หายแล้วไง